CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงสำหรับตอนนี้นะครับเดินทางมาถึง EP ที่ 9 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอน กลสาวงามของอ้องอุ่น ฝ่ายตังโต๊ะเมื่อรู้กิตติศัพท์ว่าซุนเกียนตายแล้วก็มีความยินดีนักและทำการหยาบช้ากำเริบขึ้นกว่าแต่ก่อนตั้งตัวให้คนทั้งปวงเรียกว่าซ่องฮูแปลว่าบิดาเลี้ยงพระเจ้าเฮียนเต้ถ้าจะไปแห่งใดให้ตั้งกระบวนแห่อย่างพระมหากษัตริย์เสด็จแล้วตั้งตั๋งห้องผู้น้องเป็นนายทหารกองนอกส่วนบุคคลแซ่ตั๋งนั้นเอามาตั้งเป็นขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งสิ้น ตังโต๊ะเกณฑ์แรงงานไพร่จำนวน 25,000 คนไปสร้างเมืองใหม่ของตนโดยเมืองใหม่แห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองเตียงฮันไป 2,500 เส้นส่วนภายในเมืองก็ตกแต่งเช่นเดียวกับเมืองหลวงของกษัตริย์ พร้อมมูลไปด้วยเพชรนิลจินดาและของมีค่าทั้งยังมีเสบียงซึ่งสามารถใช้เลี้ยงทหารได้นานถึง 24 ปีอีกด้วยและต่างโต๊ะนั้นเดือนหนึ่งบ้าง 20 วันบ้างจึงขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้ครั้งหนึ่ง ในขณะนั้นหัวเมืองฝ่ายเหนือส่งคนมาขอเป็นไมตรีด้วยจำนวน500คน ตังโต๊ะกลับสั่งให้ทหารเอาคนเหล่านั้นไปตัดแขนตัดขาบ้างตัดหูตัดลิ้นบ้างคนเหล่านั้นยังไม่ทันสิ้นใจก็เจ็บปวดร้องอื้ออึงไปขุนนางหลายท่านเกิดความสงสารนักแต่ตังโต๊ะกลับเสพสุราพลางหัวเราะพลางคนทั้ง500คนนั้นก็ตายสิ้น วันหนึ่งขณะที่ตังโต๊ะกำลังกินเลี้ยงอยู่กับขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยณเมืองใหม่ลิโป้ก็เข้าไปทำเป็นกระซิบที่ข้างหูของตังโต๊ะ ตังโต๊ะทำเป็นหัวเราะแล้วสั่งให้ลิโป้ลากตัวของเตียวอุ่นออกไป ในขณะที่ขุนนางทั้งหลายกำลังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นลิโป้ก็เอาศีรษะเตียวอุ่นใส่กระบะเข้ามาให้ตังโต๊ะขุนนางทั้งปวงก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก แต่ตังโต๊ะก็หัวเราะแล้วประกาศก้องออกมาว่า เตียวอุ่นส่งหนังสือลับไปถึงอ้วนสุดมาให้ทำร้ายเรา เราจึงให้จับไปฆ่าเสียท่านทั้งปวงไม่ได้ร่วมคิดร้ายด้วยก็อย่าได้เป็นทุกข์เชิญกินโต๊ะให้สำราญ ขุนนางทั้งหลายกินเลี้ยงเสร็จก็ลาไป ฝ่ายอ้องอุ่นเมื่อกลับมาถึงบ้านก็คิดว่าต่างโต๊ะทำเช่นนี้เพื่อไม่ให้ขุนนางทั้งปวงคิดร้ายสืบไปและต่างโต๊ะทำการหยาบช้าเช่นนี้จะหาผู้ใดช่วยคิดล้างได้ไหม อ้องอุ่นคิดรำคาญใจจนมิอาจนอนหลับได้ครั้นเวลาดึกจึงถือไม้เท้าลงไปยืนพิงต้นไม้อยู่ณสวนดอกไม้พอได้ยินเสียงหญิงทอดใจใหญ่อยู่ตรงหน้านั้นอ้องอุ่นก็เดินเข้าไปดูเห็นนางเตียวเสียนคนขับร้องซึ่งอ้องอุ่นช่วยมาไว้แต่น้อยรูปงามขับร้องก็เพราะอายุได้16ปีอ้องอุ่นจึงถามขึ้นว่า เวลาดึกสงัดถึงเพียงนี้ยังไม่นอนแล้วทอดใจใหญ่อยู่ในสวนดอกไม้เจ้าเป็นทุกข์ด้วยไม่เห็นชู้มาหรือ เมื่อนางเตียวเสียนได้ยินอ้องอุ่นถามเช่นนี้ก็ตกใจ จึงคุกเข่าลงคำนับแล้วตอบว่า ข้าพเจ้ามิได้มารอชู้แต่ข้าพเจ้าเห็นท่านกลับมาจากการกินเลี้ยงกับตั๋งโต๊ะด้วยใบหน้าที่หมองเศร้ายิ่งกว่าแต่ก่อนข้าพเจ้าเห็นว่าจะมีทุกสิ่งใดท่านจึงเป็นดังนี้ข้าพเจ้าจึงตามมาหวังจะใคร่รู้สาเหตุและจะได้คิดอ่านสนองคุณท่านจนกว่าจะสิ้นชีวิต อ้องอุ่นได้ยินเช่นนั้นจึงพานางเตียวเสียนขึ้นไปบนตึกหนังสือและกล่าวถึงอุบายที่ตนเองคิดอยู่ในใจออกมาว่า ตั๋งโต๊ะทำการหยาบช้าจะชิงเอาราชสมบัติหาผู้ใดจะคิดล้างมันไม่พ่อจะคิดเป็นกลอุบายยกเจ้าให้ลิโป้แล้วจึงจะไปบอกตั๋งโต๊ะให้มารับเจ้าไปเป็นภรรยาเมื่อเจ้าไปอยู่ด้วยตั๋งโต๊ะนั้นจงลอบทำกลมารยาต่างๆให้ลิโป้มีความรักใคร่ในตัวเจ้าแล้วเจ้าจงลอบบอกแก่ตั๋งโต๊ะด้วยกลมารยาความคิดของเจ้านานไปเห็นตั๋งโต๊ะกับลิโป้จะมีความสงสัยกินแหนงแก่กันลิโป้ก็จะฆ่าตั๋งโต๊ะเสียเมื่อศัตรูราชสมบัติตายแล้วบ้านเมืองก็จะอยู่เย็นเป็นสุขสืบไปซึ่งพ่อคิดทางนี้เจ้าจะยอมด้วยหรือไม่ ฝ่ายนางเตียวเสียนก็ตอบว่าข้าพเจ้ายินดีที่จะทำตามแผนการของท่าน อ้องอุ่นก็มีความยินดีอย่างยิ่งครั้นรุ่งเช้าอ้องอุ่นก็สั่งให้ช่างทำหมวกสำหรับลูกหลวงใส่ แล้วแต่งให้คนลอบเอาไปเป็นกำนัลแก่ลิโป้ลิโป้จึงลอบมาหาอ้องอุ่นที่บ้านฝ่ายอ้องอุ่นครั้นเห็นลิโป้มาก็ออกไปรับแล้วเชิญให้ลิโป้กินโต๊ะ ลิโป้กินโต๊ะแล้วถามขึ้นว่าข้าพเจ้าเป็นเพียงแต่นายทหาร เป็นไฉนท่านจึงให้เอาของดีไปให้ข้าพเจ้าและนับถือข้าพเจ้าผู้น้อยเช่นนี้ อ้องอุ่นก็ตอบว่าเราให้เพราะรักฝีมือในการทหารของท่านหาใช่ด้วยเกรงบรรดาศักดิ์ไม่ อ้องอุ่นพูดจายกยอตั๋งโต๊ะกับลิโป้เป็นอันมาก แล้วให้ขับคนใช้ผู้ชายนั้นเสียสิ้นเอาแต่ผู้หญิงไว้ใช้4 คนจากนั้นอ้องอุ่นก็ให้หญิงรับใช้ไปเชิญนางเตียวเสียนออกมา ฝ่ายนางเตียวเสียนจึงรินสุราส่งให้ลิโป้และทำทีชายตาไปให้ ลิโป้จึงเชิญให้นางเตียวเสียนนั่งซึ่งนางเตียวเสียนก็แกล้งทำละอายลิโป้มิได้นั่งลงแต่เมื่ออ้องอุ่นกล่าวเชิญบังคับให้นางปฏิบัติตามด้วยความปรารถนาของลิโป้นางเตียวเสียนจึงนั่งลงข้างอ้องอุ่น เมื่อรินสุราคำนับให้ลิโป้ทีไร นางก็ชายหางตาสบตาให้กับลิโป้ ฝ่ายลิโป้รับจอกสุราทีไรก็ชำเลืองไปต้องตานางเตียวเสียนทุกครั้ง มีใจประวัติยินดีกับนางเป็นอันมาก อ้องอุ่นเห็นกริยาลิโป้พอใจนางเตียวเสียนแล้วจึงกล่าวกับลิโป้ว่าตนเองขอยกนางเตียวเสียนให้เป็นภรรยาน้อยของลิโป้ซึ่งลิโป้ก็มีความยินดีและตกลงไปตามที่อ้องอุ่นเสนอ จากนั้นอ้องอุ่นก็กล่าวต่อไปว่าบุตรเรานี้ก็ให้ได้เป็นศิษย์แก่ท่านแล้วแต่ว่างดอยู่ให้เราหาวันดีแล้วเมื่อใดจึงจะส่งบุตรเราให้เป็นภรรยาท่าน ลิโป้คำนับยอมรับตามที่อ้องอุ่นพูดแล้วก็ลากลับไป ครั้นเวลาเช้าอ้องอุ่นก็เข้าไปเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้ มิได้เห็นลิโป้เข้ามาด้วยตั๋งโต๊ะอ้องอุ่นจึงคุกเข่าลงคำนับแล้วเชิญตั๋งโต๊ะไปกินโต๊ะที่บ้านของตน เมื่อตั๋งโต๊ะออกจากเฝ้าเวลาเที่ยง จึงขึ้นรถแล้วให้ทหารทั้งปวงแห่เป็นกระบวนไปณบ้านอ้องอุ่น อ้องอุ่นก็ตอบรับขับสู้ตั๋งโต๊ะเป็นอย่างดี และตั๋งโต๊ะนั้นกินโต๊ะอยู่กับอ้องอุ่นจนเวลาเย็น แล้วอ้องอุ่นจึงเชิญตั๋งโต๊ะให้เข้าไปนั่งเล่นที่ข้างใน ตั๋งโต๊ะมิได้มีความสงสัยแก่อ้องอุ่น จึงขับทหารทั้งปวงลงไปเสีย แล้วก็เข้าไปที่ข้างใน อ้องอุ่นกล่าวเยินยอตั๋งโต๊ะในหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่ตั๋งโต๊ะจะได้ครอบครองราชสมบัติแทนพระเจ้าเฮียนเต้ ฝ่ายตั๋งโต๊ะได้ยินดังนั้นก็ยิ้มและตอบว่า ถ้าเราได้ราชสมบัติเหมือนคำท่าน เราจะตั้งท่านให้เป็นมหาอุปราช เป็นบำเหน็จปากซึ่งท่านทำนายนั้น อ้องอุ่นก็ทำยินดี ครั้นเวลาพลบก็ให้จุดเทียนชวาลา แล้วยกโต๊ะมารินสุราส่งให้ตั๋งโต๊ะ จากนั้นก็เรียกนางมโหรีและนางรำออกมา ให้นางเตียวเสียนรำบำเรอตั๋งโต๊ะ เมื่อเห็นนางเตียวเสียนมีรูปโฉมงดงาม ตั๋งโต๊ะจึงมีใจประวัติยินดี อองอุนจึงคุกเข่าคำนับ และยกนางเตียวเสียนให้เป็นศิษย์แก่ตั๋งโต๊ะ
เตียวเสียน
ตั๋งโต๊ะได้ยินดังนั้นก็มีความยินดีและกล่าวขึ้นว่า ท่านมีน้ำใจยกนางเตียวเสียนให้แก่เรานั้น เราจะสนองคุณท่านสืบไป อองอุนจึงจัดแจงข้าวของเสื้อผ้าให้นางเตียวเสียน แล้วให้นางเตียวเสียนขี่เกี้ยว เกณฑ์ผู้คนทั้งปวงให้ไปส่ง ณที่อยู่ตั๋งโต๊ะในเมืองหลวง ในเวลากลางคืนนั้น อองอุนตามไปส่งตั๋งโต๊ะและนางเตียวเสียนถึงที่อยู่แล้วก็ลากลับมา แต่ระหว่างทางกลับอองอุนก็พบกับลิโป้ ลิโป้ก็ถามอองอุนขึ้นว่า นางเตียวเสียนนั้นตัวยกให้เป็นภรรยาเราแล้ว เป็นไฉนจึงส่งตัวไปให้ตั๋งโต๊ะเล่า และทำตัวดังนี้จะลวงเราหรือประการใด อองอุนจึงเชิญลิโป้มาที่บ้านของตน และกล่าวแก้ขึ้นว่า เมื่อวานนี้มหาอุปราชมาขอดูตัวนางเตียวเสียนที่บ้านของเรา เนื่องจากได้ทราบข่าวว่าเรายกนางเตียวเสียนให้กับท่านแล้ว เราจึงให้นางเตียวเสียนออกมาคำนับ มหาอุปราชจึงว่าแก่เราว่าฤกษ์ดีแล้ว จะรับนางไปแต่งงานกับลิโป้ผู้บุตรให้อยู่กินกันตามประเพณี ซึ่งมหาอุปราชว่าทั้งนี้ท่านคิดดูเถิด เราเป็นผู้น้อยจะอาจขัดได้หรือ เราจึงส่งบุตรให้ไป ลิโป้ได้ฟังดังนั้น ก็ลาอ้องอุ่นกลับไปในเวลาคืนนั้น และคอยฟังคนพูดจาถึงเรื่องดังกล่าว แต่ก็ไม่ได้ข่าวว่าตั๋งโต๊ะจะจัดงานแต่งงานให้กับตน ครั้นรุ่งขึ้น ลิโป้จึงได้ทราบข่าวว่า เมื่อคืนนี้ มหาอุปราชได้หญิงรูปงามมา บัดนี้ยังนอนหลับกันอยู่ ลิโป้จึงรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก จึงลอบเดินเข้าไปข้างผนังตึก แล้วพบว่านางเตียวเสียนกำลังมองมาที่ตนพร้อมกับร้องไห้ ลิโป้เห็นดังนั้นก็ยิ่งมีใจโกรธตั๋งโต๊ะจึงเดินกลับออกไป ครั้นตั๋งโต๊ะตื่นขึ้นมาจึงออกมาที่ข้างหน้า ลิโป้ก็เข้าไปยืนอยู่ข้างหลังตั๋งโต๊ะตามปกติ และนางเตียวเสียนนั้นเผยมู่ลี่ขึ้น เยี่ยมหน้าออกมาครึ่งหนึ่ง ทำทีชายตาให้ลิโป้ ลิโป้เห็นเช่นนั้นก็ยิ่งมีความรักขึ้นเป็นอันมาก ฝ่ายตั๋งโต๊ะเมื่อเห็นภรรยาสาว และขุนศึกคู่ใจลอบมองกันเช่นนี้แล้ว ก็เกิดความหึงสาขึ้น จึงไล่ลิโป้กลับไปบ้าน นางเตียวเสียนหวานเสน่ห์และแสดงกลมารยาตามที่อ้องอุ้นแนะนำมาอย่างแนบเนียนในด้านหนึ่งนางปรนนิบัติดูแลตั๋งโต๊ะอย่างที่ภรรยาที่ดีควรกระทำต่อสามี ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นก็ทำกริยาให้ลิโป้มีความเสน่หาอาลัยเพิ่มมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อตั๋งโต๊ะเห็นลิโป้ลอบมองนางเตียวเสียนด้วยแววตาที่สะท้อนถึงความรักออกมาเขาก็ร้องตวาดขึ้นมาว่าไอ้ลิโป้นี้เสียแรงกูไว้ใจรักดั่งบุตรในอุทรบังอาจหยอกเมียกูได้แต่นี้สืบไปมึงอย่าเข้ามาในที่ข้างในอีกเลย ตั๋งโต๊ะพูดจบก็ให้หญิงรับใช้ขับไล่ลิโป้ออกไป ลิโป้นั้นได้ความอัปยศน้อยใจก็เดินออกไปจากบ้านตั๋งโต๊ะครั้นถึงกลางทางก็ได้พบกับลิยูลิโป้จึงเล่าถึงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ลิยูฟังลิยูจึงเข้าไปพูดเตือนสติตั๋งโต๊ะให้พึงระลึกว่าลิโป้คือกำลังสำคัญที่ตั๋งโต๊ะจะใช้กระทำการต่างๆต่อไปในอนาคต ฝ่ายตั๋งโต๊ะได้ยินลิยูกล่าวเช่นนี้ก็สะดุ้งใจและมอบทองคำ10 ชั่งพร้อมทั้งแพรอย่างดี20 ไม้ให้แก่ลิโป้เป็นการขอโทษลิโป้ก็คำนับและรับเอาทรัพย์มีค่าเหล่านั้นไว้แต่นั้นมาลิโป้ก็ไปมาหาสู่ตั๋งโต๊ะเป็นปกติ แต่ใจนั้นระลึกถึงนางเตียวเสียนอยู่มิได้ขาดวันหนึ่งตั๋งโต๊ะไปเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้ ลิโป้ก็ถือทวนขี่ม้าตามเข้าไปด้วย ในขณะเมื่อตั๋งโต๊ะยังเฝ้าอยู่นั้นลิโป้จึงขึ้นม้าควบกลับมาที่บ้านตั๋งโต๊ะ เอาม้าผูกไว้หน้าตึกแล้วถือทวนเข้าไปหานางเตียวเสียนที่ข้างในนางเตียวเสียนเห็นลิโป้มาก็ทำเป็นมีใจยินดีคำนับและนัดลิโป้ให้ไปคอยอยู่ณที่นั่งเย็นในสวนดอกไม้ฝ่ายนางเตียวเสียนก็ลงไปตามลิโป้ แล้วก็ทำกลอุบายเข้ากอดเอาเท้าลิโป้ไว้พร้อมกับร้องไห้พร่ำพรรณนาถึงความทุกข์ที่ตนได้รับจากตั๋งโต๊ะว่า วันนี้ข้าพเจ้าได้กราบลาและแจ้งความทุกข์ในอกแล้วก็จะลาตายไปให้พ้นความระกำใจต่อหน้าท่าน นางเตียวเสียนทำเป็นร้องไห้ปลิดมือลิโป้เสียจะโจนน้ำตายลิโป้ได้ฟังดังนั้นก็มีความละอายใจนักจึงเอาทวนพิงไว้กับฝาแล้วปลอบโยนเล้าโลมนางเตียวเสียนอยู่เป็นช้านาน ในตอนนั้นเองตั๋งโต๊ะก็กลับมาเห็นนางเตียวเสียนกำลังจะโจนน้ำตายลิโป้ก็เข้าอุ้มไว้ นางเตียวเสียนดิ้นปลิดมือลิโป้อยู่และตั๋งโต๊ะไม่ได้รู้กลมารยาแห่งสตรีก็มีใจโกรธลิโป้เป็นอันมากจึงร้องตวาดลิโป้ด้วยความโกรธอันถึงที่สุดฝ่ายลิโป้เหลียวมาเห็นตั๋งโต๊ะก็กลัวไม่ทันฉวยเอาทวนก็โดดวิ่งหนีไปและตั๋งโต๊ะฉวยเอาทวนของลิโป้ซึ่งพิงอยู่นั้นไล่ตามไปแล้วเอาทวนนั้นพุ่งลิโป้ก็มิได้ถูกกระทั่งลิโป้วิ่งหนีออกนอกประตูสวนได้ตั๋งโต๊ะวิ่งไปฉวยเอาทวนได้แล้วไล่ตามไปถึงประตูสวนดอกไม้ แลลิยูนั้นรู้จะเข้าไปห้ามก็วิ่งมาโดนตั๋งโต๊ะล้มลง ลิยูก็เข้าประคองเอาตั๋งโต๊ะขึ้นไปบนตึก ตั๋งโต๊ะก็กล่าวออกมาด้วยกำลังโทสะว่าลิโป้นั้นเป็นคนอกตัญญูเสียแรงเราเลี้ยงเป็นบุตรควรหรือมาทำหยาบช้าแก่นางเตียวเสียนซึ่งเป็นภรรยาเราเราจำจะฆ่าลิโป้เสียจึงจะหายความแค้น เมื่อลิยูได้ยินเช่นนี้เขาก็กล่าวตักเตือนสติผู้เป็นนายว่าลิโป้เป็นทหารเอกแล้วท่านก็เลี้ยงเป็นบุตรไว้เนื้อเชื่อใจอยู่ควรที่จะบำรุงน้ำใจลิโป้ไว้และท่านจะมาเห็นแก่หญิงคนเดียวนี้ด้วยเหตุอันใด ขอให้ยกนางเตียวเสียนให้เป็นภรรยาของลิโป้จึงจะควรลิโป้ก็จะมีใจภักดีไปต่อท่านฝ่ายตั๋งโต๊ะเมื่อได้ยินคำแนะนำนี้ของลิยูก็ขอนำข้อเสนอดังกล่าวไปไตร่ตรองก่อน ขณะเมื่อตั๋งโต๊ะกับลิยูสนทนากันนั้นนางเตียวเสียนก็แอบมาฟังอยู่ที่ข้างในครั้นลิยูกลับไปแล้วนางเตียวเสียนจึงใช้วาจาและมารยาเป็นบ่วงรักมัดใจของตั๋งโต๊ะมากขึ้นไปอีกอุปราชผู้ชั่วร้ายจึงหลงไปในเล่ห์ของเตียวเสียนและปฏิเสธที่จะทำตามคำแนะนำของลิยูนอกจากนี้ตั๋งโต๊ะก็ยังพานางเตียวเสียนหลบความวุ่นวายในเมืองหลวงไปอยู่ที่เมืองใหม่ที่สร้างขึ้นอีกด้วยโดยที่ขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ตามไปส่งตั๋งโต๊ะถึงนอกประตูเมือง นางเตียวเสียนนั้นแลไปเห็นลิโป้ยืนอยู่กับเหล่าขุนนางก็แซงแลไปสบตาลิโป้แล้วทำกริยาเป็นเศร้าโศกลิโป้เห็นดังนั้นก็มีความทุกข์ยืนดูไปจนลับตาแล้วทอดใจใหญ่ ฝ่ายอ้องอุ่นเมื่อเห็นว่าลิโป้ตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ระทมและความแค้นเช่นนี้แล้วก็เดินเข้าไปพูดกับลิโป้ว่าตั๋งโต๊ะยังไม่แต่งงานให้ท่านอยู่กับนางเตียวเสียนหรือด้วยคำพูดเช่นนี้ของอ้องอุ่นก็ทำให้โทสะของลิโป้พุ่งพล่านขึ้นจนถึงขีดสุดเขาจึงชวนลิโป้กลับมาที่บ้านและใช้วาจายั่วยุลิโป้อีกเพียงเล็กน้อยก็ทำให้ขุนศึกท่านนี้ยินยอมที่จะร่วมกระทำการกับอ้องอุ่นในการลอบสังหารตั๋งโต๊ะ เมื่อลิโป้กลับไปแล้วอ้องอุ่นก็เชิญที่ปรึกษาที่ชื่อว่าซุนซุยกับอุยอวนให้มาพบตนที่บ้านอุยอวนจึงเสนอแผนที่จะใช้ลอบสังหารตั๋งโต๊ะขึ้นมาว่าการที่พระเจ้าเฮียนเต้ทรงประชวรนั้นตั๋งโต๊ะก็แจ้งอยู่บัดนี้คลายประชวรขึ้นได้2 วันแล้วตั๋งโต๊ะก็ยังไม่ได้แจ้งขอให้จัดหาคนซึ่งมีสติปัญญาไปบอกแก่ตั๋งโต๊ะว่ารับสั่งให้หาเข้ามาจะปรึกษาราชการข้อใหญ่แล้วให้แต่งเป็นหนังสือรับสั่งลอบให้ลิโป้คุมทหารซุ่มอยู่ข้างที่เสด็จออกถ้าตั๋งโต๊ะเข้ามาให้ทำสัญญาณกันแล้วการซึ่งคิดไว้นั้นก็จะทำได้สะดวก เมื่ออองอุ่นและขุนนางที่ร่วมกระทำการทั้งสองวางแผนการเป็นอย่างดีแล้วอองอุ่นก็มอบหมายให้ลิซกนำหนังสือรับสั่งปลอมฉบับนี้ไปมอบให้กับตั๋งโต๊ะที่เมืองใหม่ ซึ่งเมื่อลิซกเดินทางไปถึงเมืองแห่งนี้แล้ว เขาก็กล่าวกับตั๋งโต๊ะว่า บัดนี้พระเจ้าเฮียนเต้ทรงประชวรอยู่ หาผู้ใดจะว่าราชการมิได้ ขุนนางทั้งปวงจึงปรึกษากันให้มาเชิญมหาอุปราชเข้าไปจะมอบราชสมบัติให้ ตั๋งโต๊ะได้ยินเช่นนี้ก็เกิดความปิติอย่างยิ่ง จึงสั่งให้ขุนศึกลิฉุย กุยกี เตียวเจ หวนเตียว คุมทหาร 3,000 นาย อยู่รักษาเมืองใหม่ ส่วนตนเองนั้นก็ไปร่ำลามารดาแล้วนางเตียวเสียน ก่อนที่จะเคลื่อนขบวนไปยังเมืองหลวง ซึ่งในระหว่างทางเพลารถที่ตั๋งโต๊ะขี่นั้นเกิดหัก ตั๋งโต๊ะจึงขึ้นม้าไปทางประมาณ101 ม้านั้นมีพยศบังเหียนขาด แต่ลิซกก็กล่าวกลบเกลื่อนรางร้ายนี้ว่า ตั๋งโต๊ะจะได้ครองราชสมบัติ และจะได้ทรงรถประดับด้วยหยกกับม้าที่นั่ง พาหนะธรรมดาจึงไม่คู่ควรกับบารมีของตั๋งโต๊ะ ครั้นมาถึงประตูเมืองหลวง ตั๋งโต๊ะก็เข้าไปในที่อยู่ และลิโป้ก็เข้ามาเยือนแล้วคำนับ วันรุ่งขึ้น ตั๋งโต๊ะก็แต่งตัวแล้วขึ้นรถเข้าไปในพระราชวัง เมื่อถึงประตูวัง ลิซกจึงอุบายให้ตั๋งโต๊ะห้ามทหารไว้แต่ภายนอก แล้วลิซกก็นำรถตั๋งโต๊ะเข้าไปในลับแลที่เฝ้า ซึ่งขุนนางทุกคนก็ถือกระบี่อยู่ครบมือ อ้องอุ้นเห็นดังนั้น จึงร้องบอกให้ทหารของตนเข้ากระทำการ ฝ่ายทหารซึ่งซุ่มอยู่นั้นก็ชวนกันเอาทวนแทงตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะก็หลบลงอยู่ในรถ ลิโป้จึงเอาทวนแทงตั๋งโต๊ะถูกที่คอตกรถตาย ส่วนลิซกนั้นก็ตัดศีรษะตั๋งโต๊ะ แล้วร้องประกาศว่าศัตรูราชสมบัติตายแล้ว แผ่นดินจะเป็นสุข และขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวง เห็นดังนั้นก็มีความยินดีนัก ฝ่ายลิซกก็รับอาสาไปจับตัวลิยูกับบุตรภรรยา พรรคพวกพี่น้องมาสิ้น อองอุนจึงให้เอาบุตรภรรยาพรรคพวกเหล่านั้นไปฆ่าเสีย และสั่งให้เอาศพตั๋งโต๊ะไปตระเวนรอบเมือง เอามาประจานไว้ที่ทางสามแพร่ง ให้ทหารอยู่รักษา และอาณาประชาราษฎร์ในเมืองหลวงที่มีใจเจ็บแค้น ต่างชวนกันมาด่าว่าศพตั๋งโต๊ะ แล้วเอามือชี้ชกศีรษะบ้าง เอาเท้าถีบบ้าง จนศพนั้นแหลกละเอียดเปื่อยไป ฝ่ายอองอุ้นได้ให้ลิโป้ ลิซก ฮ่องหูโก สามนายคุมทหาร 50,000 ไปฆ่าพรรคพวกตั๋งโต๊ะ ซึ่งอยู่ณเมืองใหม่เสียให้สิ้นเชิง แล้วให้ริบทรัพย์สิ่งของนั้นมา และลิฉุย กุยกี เตียวเจ หวนเตียน ซึ่งตั๋งโต๊ะให้อยู่รักษาเมืองใหม่ ครั้นรู้เนื้อความดังนั้น ก็พาทหาร 3,000 หนีไปอยู่เมืองเซียงใส จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 9 กับตอนกลสาวงามของอองอุนนะครับ และในที่สุดตั๋งโต๊ะก็ถูกฆ่าตายด้วยกลอุบายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ EP ต่อไปมาร่วมลุ้นต่อกันว่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ ติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ